สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วกับช่อง สมปองฟามร์ ห้วยบง วันนี้พามาเลี้ยงงัวอีกแล้ว เลี้ยงงัวอยู่ บนเขา เนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลี้ยงงัว บ่อนเลี้ยง ไม่มีบ่อนเลี้ยงมากดอกพี่น้อง หาบ่อนเลี้ยงไม่ได้ ไม่มีที่เจ้าของ เลี้ยงไปทั่ว ตรงไหนก็เลี้ยงไป เลี้ยงไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ จ้ะ ข้างหลังนู้นจะเป็นทุ่งกังหันลมเนาะพี่น้อง วิวสวยแท้ๆ มาเลี้ยงทุกวันเลยตรงเนี้ย ไม่มีบ่อนไปดอก หาบ่อนเลี้ยงไม่ได้ 3-4 วันแล้วฝนไม่ตกพี่น้องเอ้ย หญ้าไม่ค่อยงาม หญ้าก็ไม่ค่อยมี เลี้ยงยากแท้ๆ ที่ไม่มีเลี้ยง บางวันก็หาหญ้าเด้ง ปล่อยเลี้ยงเด้งนิดๆ หน่อยๆ ตรงไหนพอเลี้ยงได้ก็เลี้ยงไป ชีวิตประจำวันทำอย่างนี้แหละทุกวันพี่น้อง บราห์มันลูกผสม ไม่ใช่บราห์มันเลือดร้อยหรอกเด้อพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ของธนาคารเขา ขอเข้ามาเลี้ยง ที่อยู่บนเขา พามาแนะนำ นี่แม่ยุ้ย นี่แม่ยุ้ย อันนี้จะซื้อมาตัวแรกเลย ซื้อมาครั้งแรกเลย ซื้อมาแค่สองแม่ เลี้ยงงัวตั้งแต่พ.ศ. 57 ตอนนี้ก็เข้า 9 ปีแล้วจ้ะ รายได้จากการเลี้ยงงัวก็เป็นอาชีพรอง อาชีพหลักก็คือขายของตอนเช้าตลาด จะทำอย่างนี้ทุกวัน ขายของจากตลาดเสร็จแล้วกลับมาคือ 9 โมงก็ต้องมาเลี้ยงงัวแล้วค่ะพี่น้อง นี่มาเลี้ยงแบบนี้เลย ไม่ได้มีที่ตัวเองนะจ๊ะ บางวันก็จะช็อตเลี้ยง บางวันก็ไปหาหญ้าหวีหญ้า ถ้าวันไหนหวีหญ้าเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องดูเนาะ นี่อันนี้ มาเลี้ยง ปล่อยเลี้ยงก่อน เดี๋ยววันไหนหวีหญ้าเดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปให้พี่น้องดู อันนี้มาเลี้ยง ปล่อยเลี้ยงเลย นี่จ้ะ เลี้ยงแบบนี้เลยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ้า ฝากช่องด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยเนาะ พี่น้องเนาะ จ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูวันหลังเนาะ ขอบคุณค่ะ